ให้ดูเบื้องหลังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FD FC ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกท่านนะคะ อันนี้พระเอกนางเอกกำลังเข่าฉาก
เอาแต่งตัวเสร็จแล้วดิพี่ไปทำเพจ
ก็ต้องเฮียท่านหน้าที่แต่ของก่อน
แต่งเสร็จตอนนี้เข้าฉากอีกทีบ่าย 3
<laughs> แต่งเสร็จตอนนี้แต่งเข้าฉากอีกทีบ่ายสาม
พี่พิมพ์พี่แย้มได้นี่
เข้าฉากอีกที
ค่อยลงมาให้พี่นาโน
เออ
เออ
ขึ้นไป
เออ
เออก่อยลงมาค่ะ
ทำแคนก็กอดพี่นาโนเลย
เอาแม่พี่น้ำเพชรสั่งแล้วเด้ว่าให้พี่ก้อยลงมาพี่นาโนขึ้นไป
เออเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเออ
ก่อนแบบ
<laughs> อุ้ยก้อยไม่มั่นเนาะลงมาค่ะ เออ นี่
ก้อยไม่มั่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวรับทางนี้ไหมน่ะ
ต้องเจอค่ะ นี่
หลอกมุมได้เลย
<laughs> เออ นั่นนั่นเป็นบอส
ทำแคน พี่แคนลองกอดก่อนโอเคเพราะว่าจะพี่หามุมมัน
อุ้ยเขากอดกันแล้ว
นี่ไงก็เอิ้นอ้ายหน่อยนึง
นี่เห็นบอสโอ้ย คือกอดกันคักแขโอ้ย กอดจริงหรือกอดแสดง
เอาไฟมาส่องไฟเข้าไป
งงแล้ว อุ้ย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 ตายแล้วโอ้ย
ผู้ชายก่อน
ฉันยอมไม่ได้เดี๋ยวนี้
สีเหลืองแล้วเพราะว่ามันต้องเป็นแดดบ่มาแล้วซ้อมแล้วไป
เออนี่นี่
หลอกให้มันเป็น
ว่าให้เฮามาซื้อน้ำมันพายมาให้แล้วก็สิได้เฮา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ภูผาม่านค่ะ มาถ่าย MV นะคะ ถ่าย MV เทิงบาปเทิงคึดฮอดนะคะ ของนางเอกมิว ของหมิวรัชฎาพรนะคะ แม่เหมือนฝนตกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะนิดนึง
แอบตกนิดนึง
มันเป็นก้อนแป๊บเดียวแล้วมันก็ไป
อ๋อ เดี๋ยวมันก็ไปเนาะ เออ นี่ <laughs> วันนี้ไม่ได้เป็นแอดมินนะคะ
เอาไรตังเอาไรมัน เป็นเฟซบุ๊ก
ไม่ติดกล้อง
เออ
ยังไม่เตือนเลยยังไม่ได้แคปหน้าเลยเนี่ย
โอ้ยแบบ
ถ่ายได้อยู่มั้ง
มิวรับบทเป็นคนดีเนาะแบบว่า ไปบอกน้องว่าบ่ให้มักผัวเขาจั่งซี้เนาะ
เอ้า
แบบเขามีเมียแล้วเด้อ
เอาคือ
นี่ไงมิว เออ
อย่าไป
เขาบอกแล้วว่าเขามีเมียแล้วบ่เชื่อ
เดี๋ยว
เจ๊บอกแล้วว่ามีเมียแล้วเขามีเมียแล้ว
กะหูอยู่แต่กะมักแหม
เด้
เออ
บาปคัก บาปบักคัก <laughs> เอออยากถ่ายคลิปแต่ว่าต้องแต่งชุดขึ้นนางเอกค่ะ
เอาเพื่อไปหาตำรวจแล้วบัดนี้ล่าสุด
นี่ พี่น้ำเพชรบอกว่าแต่งตอนนี้
น้องพิมพ์นะครับ
<laughs> พิมพ์ มารับบท
บ่อยากเว้า
เออ
บ่อยากบ่อยากบ่อยากว่าอะไรฮะ
บัอยากมาหลายยายห่าง
บอกว่าต้องมีอ่ะเอาไหมเอาไหม
มันหลอกวางไหนก่อน
บ่อยากเว้าหลายยายฮะ
ห่าง
เอาแบบ
แล้วอย่างต่อ
สิไปก็ฟ้าวไปซะ
อ๋อ โอเค อันหนึ่งสองสาม
ไป
บัลละ พอได้แล้ว บ่อยากเว้าหลายยายห่าง สิไปกับเป้าไปซะ
มิวถ้าวันใดมึงไม่ว่างนะมึงให้พี่เขาขึ้นแทนเลยเสียง
เออเห็นไหมเออเสียงคล้ายกัน
อันหนึ่งบทเพลงมิวรัชฎาพรค่ะฝาก
ฝากก่อนลำเดิน เอาเสียงวอนเอิญพี่น้องศรัทธา
เนี่ย
มาแล้วนะแฟนแฟนจ้าจำลูกสาวหลาคนนี้ได้บ่ <laughs> ยังต่อ
อยู่ในวงการ
อยู่ในวงการ มานานแล้ว
เป็นการ
อ๋อ
ว่าขึ้นเวทีจริงเป็นการขึ้นเวทีที่แบบว่าถ้ามาต้องหาตลกแล้วอีเลียเอา อีเลีย เดินไปเลยเรา
เออไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
กวาดแต่กับกวาดก็ได้ยังกับแม่
พี่เหมียวค่ะเพลงอะไรคะ
เทิงบาปเทิงคึดฮอดค่ะ ผลงานเพลงใหม่ล่า
เพิ่นสิพาพวกเธอย่างไปใส่
ได้ผู้ใดมีทิชชู่เตรียมไว้ให้อัน
ป้าป๋าไปเอาทิชชู่มาไหม
แม่ฝากแม่นะ
เพราะมันเอาแล้วมัน
มันเหนียว สาธุปู
นั่งยักสอง
นางยักษ์สองนางเอกค่ะว่าเป็นนางยักษ์ค่ะ รอชมครับ เอาเป็นคือภาคกันย่างไปไกลแท้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
หลาบ่ได้ยกหรอ
<laughs> บทตั้งนักแสดงเนาะตั้งเป็นนักแสดงตั้งเป็นแอดมินเนาะมือนี้ เออ เห็นปะนะ ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ซึ่งย่างไปไกลแท้ ถ่ายทำอยู่เขาฉกรรจ์บ่จ้าบ่แมนจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านค่ะ มิวกำลังยางมา เอาคือผ้าขันเขาปลาแล้วคน
สู้เลยค่ะ ไอเด็กลานน้อยแบบที่สู้มาแน่นไหม
เครื่องรถผ่านมา เครื่องรถผ่าน ให้ดูบรรยากาศนี่ภูเขานะคะนี่ ภูผาม่านค่ะ เราอยู่ที่ภูผาม่านนะคะ นี่บรรยากาศภูเขายังไม่ได้สิมีอีเกียบินผ่านเลยค่ะ ค้างคาวประมาณล้าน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 ตัว วิ่งผ่าน ฮะ <laughs> เมื่อกี้ไปกดผิดไหมก็เลยเป็น slow motion <laughs> ก็ได้กดถ่ายใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปหาถ่ายนางเอกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น location ที่เราถ่าย location ที่เราถ่ายจะอยู่ที่ภูผาม่าน
อุ้ยสวยมากอ่ะ
ชื่ออะไรนะฟ้าใส
ฟ้าใสเรือนไทย
ฟ้าใสเรือนไทย
เรือนภูไทย
อันนั้นเรือนไทยภู เธออาจจะเป็นภูไทย ไทยภูค่ะ ก็ไม่มั่นเนาะ เขาให้มาเป็นอะไรวันนี้
โอ้ก็ไม่มั่นเนาะมันใส่สุดเนาะเอามานี่สิ
อุ๊ย
เอามานี่สิ ฮะ
อุ๊ยดี
เอ
นี่
อสีเดียวกันเลยนะสีเดียวกัน
เดี๋ยวจะเสียงกับก้อยเลยค่ะเขาให้มาเล่น
เอ อทำไมไม่เอาดอกไม้ทัดหูแม่
นี่มีไหม
เออสวยๆพี่บอกฮะ
เออ เดี๋ยวไปหาก่อน นี่รับบทแทนก้อยนะคะ
โอ้
เออนี่
ถ่ายเพลงก่อนถ่ายติ๊กติ๊กตอกก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวขอผ่านนิดนึงนี่
รถหน่อยนะคะ
เชิญค่ะ อันนี้จะเป็นเบื้องหลังกองถ่ายนะคะนี่ แอบซูมพระเอกนิดนึง เมื่อกี้ถ่ายเราไปติดโหมด slow motion ไหม
ถ้าโดนๆอ่ะ
เออในถ่ายไม่จะโอ๊ย อารมณ์เสีย
ขายคำนะ
เออขายเขามาครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าจะได้หอมทุกคนเลยเหรอ
เอ้ย
เออเห็นไหม
กำไร
เออพระเอก
ทำไมเห็น
ได้หอมได้อันนี้ด้วย
ได้หอมทุกคนครับ
ได้หอมทั้งปอมแปมทั้งก้อยทั้งหมิวเนาะ
คุณมิว
โอ้แบบ
จัดไปเลย
จ้าง
เพราะว่า
3,000ได้เล่น ได้10,000เพราะว่าคุ้มมาก <laughs> แล้วพระเอกก็เสียวอยู่นะคะเดี๋ยวให้ซูมหน่อยเนี่ย
เจียว เจียวขี้โผล่
เออ นี่ฮะ ไปถ่าย TikTok นะ <laughs> เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักของพระเอกกับนางเอก เพื่อนไปถ่ายนางลายอยู่ค่ะทางผุน เดี๋ยวสิ นั่งเป็นดาว TikTok นั่งเป็นดาวแบบ แอปดำนะคะนี่
ไม่เห็น
เขาคงรับปิดคลิปให้นะเออเนี่ย สำหรับวันนี้
ตอนนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ใส่ค่ะหนูรับตลอดทางเลยบ่รู้อหย่างเลยหนู
<laughs> อยู่ที่ภูผาม่านค่ะ
ค่ะอยู่ภูผาม่านนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราถ่ายไปแล้วนะคะฉากแรกนะคะ เดี๋ยว พี่ๆเพิ่นกำลังไปถ่ายทางอื่นค่ะเดี๋ยว
ทีมนางร้ายกำลังถ่ายอยู่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีนะคะ
รอบหน้าเนาะ
รอบหน้า
คลิปหน้าเดี๋ยวจะเก็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งค่ะบรรยากาศเรื่อยๆได้ค่ะ
ให้ละเอียดละเอียดเลยเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย